ทำธุรกิจร้านกาแฟให้คนเชียงใหม่ดื่มได้ทุกวันทำแบบนี้
TheLocalist Number 1 Street Coffee Crew ร้านกาแฟ White Street ย่าน 7 ยอด แน่นอนครับ เรื่องราคาที่ทำให้ไม่ต้องคิดมากเวลาที่จะแวะไปอเมริกาโน่เริ่มต้นที่ 50 บาท เมนูอื่นก็ 60-70 แพงสุดก็นี่เลยครับ
มัทฉะโคโคนัทแก้วนี้ 70 บาท
นี่แหละฮะ มีทั้งคั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม เม็ดดีที่ไม่ต้อง specialty แต่เป็น everyday ครับให้กับทุกๆคนได้ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลหลักที่สตรีทซื้อใจคนย่าน 7 ยอดได้ คือผมสังเกตจากพฤติกรรมน้องๆออฟฟิศผมครับ ทุกๆสาย พวกนางก็จะเดินกันไปนั่งพักใจกันสักพักอาจจะอู้งานสักนิดนึงนะฮะ ซึ่งมันเหมือนกันกับคนอื่นๆในร้านเลยครับ แวะมาเติมคาเฟอีน กินกาแฟแบบที่มากินกันจริงๆเลยครับทุกคน มันคือร้านกาแฟที่เป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ต้องติด glam ไม่ต้องอยากจะเป็นคาเฟ่ มีที่ให้นั่งเมาส์มอย enjoy กับคนได้ทั้งร้าน และที่สำคัญจุดขายเลยคือการทักทายลูกค้าของพี่แต่เจ้าของร้านครับ เหมือนเดิมไหมวันนี้กินอะไรดี มันทำให้เรารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่แวะไปครับ เหมือนไปหาพี่ๆน้องๆกันเลยครับ
หลักๆเลยปีแต่ก็คือต้องเป็นกันเองต้องคุยลูกค้าต้องรู้จักกับลูกค้าคือใดต้องทำการแบบสนิทกันเพื่อแบบว่าเขาจะไว้วางใจอ่ะมาแล้วเอ้ยเจอปีนี่อ่ะ
เหมือนไปแอลการ์ดอะ
มาในโอกาส
จริงๆ แล้วคนเชียงใหม่อาจจะต้องการแค่นี้เลยนะครับ ร้านกาแฟง่ายๆ ที่แวะไปได้ทุกวัน ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม TheLocalist ให้ด้วยนะครับ